สวัสดีครับผม MheeGamer นะครับ และ part ที่ 19 หรือเปล่านะครับของ Tales of Symphonia คือหลังจากที่ออกจากหอคอยนั้นมานะครับ ผมกำลังมืดอยู่นะครับ มืดแปดด้านนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปไหนนะครับ ไม่รู้ว่าไอ้หอคอยแห่งการชำระล้างที่ว่ามันอยู่ตรงไหน นะครับ ผมก็เลยเดินมาเรื่อยๆครับ แล้วนี่มันหินอะไรก็ไม่รู้ครับ กลับมาแล้วครับ อะไรเนี่ยมีจริงๆด้วยคอเลตมัน พวกเราต้องไปช่วยเพลโตงั้นเหรอ ใช่ว่าพวกเราสัญญาแล้วนี่นา งั้นเราไปหา อ้าว ไม่ใช่ว่าเราไป Tower of Mana มาแล้วเหรอ สรุปคือเราต้องไป Tower of Mana อีกรอบเหรอ เดี๋ยวลองคุยสิ จริงด้วย แสดงว่าเราต้องเข้าไปอีกรอบแน่เลย เดี๋ยวเราขึ้นไปสำรวจข้างบนก่อนนะครับ เผื่อว่าเราจะ ไปหอคอยแห่งการ อยู่รอด หอคอยแห่งทางรอด หอคอยอะไรก็แล้วแต่ หวังว่าจะมีอะไรนะ นิ่งเลยเว้ย นิ่งเลย <laughs> เหมือนที่นี่จะไม่มีอะไรนะครับ <laughs> เฮ้อ ไปมาหลายที่ชักเงิบแล้ว เดี๋ยวจบ ดูที่นี่ก่อนนะครับ เขาบอกว่าตอนนั้นผมจำได้ว่าจำได้อีกแล้ว นั่นมีอีเวนต์เลยทีเดียว ไอยูนิคอร์นนี่ ฮะ สุดยอดเลยยังมียูนิคอร์นอยู่อีกด้านหนึ่งด้วย จุดจุดจุด อยากรู้จังว่าเราจะติดต่อกับมันได้ไหมนะ โอเค อ๋อ มันบอกว่าใช่แล้วล่ะ มันบอกว่ายูนิคอร์นเนี่ยมีพลังแห่งการรักษา ถ้าเรามีเขายูนิคอร์นแล้วก็เราก็จะสามารถช่วยคอเลตและคาร่าได้ จริงเหรอ น่าจะเป็นไปได้ เขาบอกว่าพลังการรักษาของพลังการรักษาน่ะ พัฒนามาจากเขาของยูนิคอร์นล่ะ เด่นงั้นก็ไปเอามันกันเถอะ แล้วเราจะเข้าไปได้ยังไงกัน นั่นน่ะสิ เราว่ายน้ำไปไม่ได้เหรอ นี่นายหายใจได้นานขนาดนั้นเลยเหรอ บ้าเอ้ย แล้วเราจะทำอะไรได้ล่ะ จริงๆมันก็มีทางอะนะ นานชีน่า อะไรล่ะ จุดจุดจุด เราก็เรียกเออร์ดีนมา แล้วก็ ควบคุมพลังน้ำ เออร์ดีนเธอหมายถึง เรียก อัญเชิญจิตวิญญาณมาน่ะเหรอ อัญเชิญนะครับ ใช้คาถาอัญเชิญ เราไม่มีใครที่ใช้คาถาอัญเชิญได้นะ มีสิ ฉันไง นั่นว่าแล้วเชียว โอเคครับ งั้นก็ นี่เธอเป็น summoner จริงๆเหรอ เป็นผู้อัญเชิญจริงๆเหรอ ฉันน่ะเป็นผู้ใช้การเดียนฉันก็อัญเชิญได้เหมือนกันแหละ ก็นะ โอเค Anyway I'm not interested ฉันไม่ได้บังคับหรอกนะ ไม่พวกเราต้องการเขายูนิคอร์นจริงๆได้โปรดทำมันเถอะชีน่า ก็ได้งั้นฉันจะ เรียกผนึกแห่งน้ำ โอเค ต้องไปที่โทด้าเกเซอร์อ๋อพวกนี้มันจะไปเอาผนึกแห่งน้ำนะครับ เฮ้อ สรุปคือต้องไปที่ไอเกาะโทด้าอีกเหรอโอเคครับเรากลับมาที่นี่แล้ว คิดว่า คงใช่นะ ถ้าเกิดไม่ใช่นี่ก็โอ้โหเงิบเลยอ่ะ คือเราต้องมาทำสัญญานะครับมา form a pact นั่น ชีน่าได้โปรดทำข้อตกลงด้วย นะครับ ก็ได้ฉันจะทำให้ดีที่สุดนะ อะไรเนี่ย เฮ้ยตอนนี้มันผม
You who possess the right of the pact.
เจ้าต้องการ ทำข้อตกลงสินะ
I am one who is bound to Mithos.
ข้าน่ะเชื่อมต่อกับมี ซอสแล้ว
What is your name?
เจ้าชื่ออะไร
Mithos?
มี ซอส
The hero of the Kharlan War?
ผู้กล้าแห่งสงครามคารานน่ะเหรอ
Not only was Mithos a swordsman, he had the ability to summon as well?
ฮะ มีซอสไม่ใช่แค่นักดาบแต่เขาก็อัญเชิญได้อย่างนั้นเหรอ
Mithos is a common boy's name.
มีซอสน่ะมันเป็นแค่ ชื่อของคนทั่วไปน่ะมันเป็นชื่อธรรมดาอะไรประมาณนั้น อ๋อคุ้นๆเหมือนเคยได้ยินในเซซิเลียเลยนะ ครับ
It's not necessarily Mithos the hero.
มันไม่จำเป็นต้องเป็นมีซอสที่เป็นผู้กล้าซะหน่อย
I am Sheena. I seek a pact with Undine.
ข้าคือ ชีน่า ข้าน่ะอยากทำข้อตกลงกับอันดีน
As things stand now, I cannot.
แต่ว่าตอนนี้ข้าทำไม่ได้
Why?
ทำไมล่ะ
I am already bound by a pact. I cannot form two pacts at the same time.
ข้าน่ะ มือเชื่อมต่อกับอีกกลุ่มหนึ่งแล้วข้าไม่สามารถทำสัญญาซ้ำได้
You mean your pact with that Mithos guy?
หมายถึงว่าสัญญากับมีซอสน่ะเหรอ
What am I supposed to do now?
แล้วข้าควรจะทำ ยังไงดีล่ะ
They never said anything about this at the Research Institute.
ไม่เคยรู้อะไรแบบนี้มาก่อนเลย
Huh. Well, can't you just get her to cancel the old pact?
ทำไมไม่ให้เธอยกเลิกสัญญาเก่าซะล่ะ
How? We don't even have any idea where this Mithos person is.
ยังไงล่ะ เรายังไม่รู้เลยว่ามีตอสเป็นใคร
A summon spirit pact requires a vow. As long as the pact maker upholds that vow, the pact remains valid.
โอเคมันบอกว่า การอัญเชิญเทพเนี่ยมันต้องใช้คำสาบานถ้าเกิดยังมีคำสาบานนั้นอยู่เราก็ทำอะไรไม่ได้
That is correct.
ใช่
I know about that. The summoned spirit approves the Pactmaker's vow and agrees to the pact.
ข้ารู้หรอกนะ บลาบลาบ ลานะครับ ต้องตกลง
Exactly.
ใช่แล้วล่ะ
Therefore, all you need to do is follow Lloyd's advice and request the annulment of the previous pact.
อ๋อ <laughs> ใช่แล้วล่ะ สิ่งที่เธอต้องทำก็คือทำตามที่ลอยบอกแนะนำแล้วขอให้เขายกเลิกสัญญากับอีกกลุ่มหนึ่ง อะไรนะยกเลิกสัญญากับ สัญญาเก่าซะ
And form a new one. It's possible the previous pact maker has broken his vow.
แล้วก็ตั้ง สัญญาใหม่ มันก็เป็นไปได้นะที่จะสามารถยกเลิกสัญญาเก่าได้นะ
Or he may have already passed away.
บางทีเขาอาจจะตายไปแล้วก็ได้
Is it really that simple?
มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
I suppose you could call it simple.
ก็คงง่าย
But if the previous pact maker is still alive
มั้ง แต่ถ้าเกิดคนเก่ายังไม่ตายแล้วก็
and hasn't broken his vow, then there's nothing we can do about it.
แล้วเขาไม่ยอมยกเลิกสัญญาเราก็ทำอะไรไม่ได้
Okay, I'll give it a shot.
โอเคเดี๋ยวจะลองดู
Undine,
อูดิน
I am Sheena.
ข้าคือชี น่า
I ask that thou annulst thy pact with Mithos
โอเคครับข้าขอให้เจ้ายกเลิกสัญญากับมีตอสซะ
and establish a new pact with me.
แล้วทำสัญญาใหม่กับข้า
Before I can allow the formation of a new pact,
ก่อนที่ข้า จะอนุญาต
I must test your worthiness as a pact maker.
ข้าน่ะ <laughs> ต้องทดสอบความแข็งแกร่งของเจ้าก่อน
Draw your weapons.
เอาอาวุธขึ้นมา
What?
What?
We have to fight?
อะไรเราต้องสู้ด้วยเหรอเนี่ย
Let it begin.
เอาเลยสู้กัน โอ้ยเป็นหวัด
I shall judge your worth.
โอเคสู้อีกแล้วอ่ะโอ้ยแม่งเก่งอีกแน่เลย
Ready? Is that the extent?
โอ้
Demon Fang Hurricane Thrust!
โดนทีละ150นะฮะ ตอนนี้เรา เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าเลือดเท่าไหร่
Ready?
โอ้ย13,000 13,000
Demon Fang!
โอ้โห ผม
Ready?
เจอวิธีการจัดการใหม่แล้วฮะ
Don't overdo it.
Is that the extent? Ready?
วิธีการตดของจริงนะฮะ เราใช้ดีมอนแฟงไปเรื่อยๆฮะ
Don't overdo it.
Is that the extent? Ready?
โอ้ย
Ready?
มานาเยอะนะครับหน้าด้านนะฮะ
Ready?
โอ้ย
Don't overdo it.
โดนเข้าไป โหเราใช้ skill ไว้นี่ไม่ได้ด้วยนะ
Ready?
โอ้ยโอ้ยโอ้ยรอดไปรอดไป ถอยนะครับ
Don't overdo it.
ถอยก่อนโอ้ยถอยไม่ทันโดนไอ้นี่ขวางนะครับคอเลตขวาง
Ready? Ready?
Don't overdo it.
เอาอีกแล้วถอยก่อนนะครับโดนคนเดียว โอ้โห 9,000 เองอะเลือดเยอะมากนะครับ
Ready?
แต่ว่า moveset ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็คือฟันไปเรื่อยๆนี่แหละเดี๋
Ready? Ready?
ยวก็ตาย เหลือยาชุบอีก10 ขวดนะครับ โอ้โหผมต้องเอาไอ้นี่ถอยมาเลยลอย นี่ถ้าเจ็บหนักนะครับ โดนเข้าไป โอ้โห เพื่อนนอนหลายคนแล้วแต่ว่าเรา จำใจว่ะครับ มันจะตายแล้วเนี่ย
Aren't we clever? Take this!
เดี๋ยวผมชุบก่อนเลย ทำไมไม่ชุบวะครับ ชีหน้าตื่นขึ้นมาเร็ว ทำชีหน้าตื่นนะครับเราจะได้มีเวลากินยานะครับ
Ready?
แล้วก็ นอกจากเวลากินยาแล้วเราก็มีเวลาชุบให้เครทอสด้วยนะครับ โอ้โหแม่ง เจ็บอะ โอเคแล้วก็ให้เครทอส ชุบให้ ชีน่านะครับส่วนผมก็วิ่งไปเรื่อยๆครับ คอเลต เหลือยา2 ขวดนะครับเอาไว้ให้ชุบขึ้นมาโอ้ยเจ็บโคตร600เอง
Is that the extent?
ฟานมัน
Sorry.
โอเค ไม่เป็นไร เอาใหม่นะขวดสุดท้ายนะครับลอยลุกขึ้นมาฮะ
Aren't we clever?
โอ้โหเจ็บกว่าเดิมอีกอะ โดน เข้าไป
Don't overdo it.
600
Ready? Is that the extent?
Don't overdo it.
80โดน
I am impressed.
โอ้ impress อะไรยาหมดเลย
You picked the wrong guy to mess with.
เฮ้อ เจ็บหนักเลยทีเดียวนะครับ
Splendid.
เจ๋งมาก
Now swear your vow.
ทีนี้ก็สัญญา ซะ
Upon what vow do you form our pact?
ว่าเจ้าต้องการตั้งข้อตกลงยังไง
Right now, at this very moment, there are people who are suffering.
ตอนนี้เลย ตอนนี้มีผู้คนกำลังเจ็บปวด
I vow to save those people.
ข้าขอสาบานสัญญาที่จะปกป้องผู้คน
Understood.
เข้าใจแล้ว
I pledge my power to you, Sheena.
ข้าจะให้พลังของข้าแก่เจ้าชีน่า โอ้โห <laughs> เอาเข้าไป ยาหมดเลยนะครับ แม่งเก่งมาก เก่งจริงๆนะฮะ เดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวเราต้องไปเติมเลือดแล้วนะครับ เติมเสบียงก่อนที่จะลุยต่อนะครับ โอเค คือ part ที่แล้วผมโกงไว้แล้วแหละ แต่เหมือนว่าไอ้ save ที่โกงอยู่ๆมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ ชีน่า เธอทำได้ เขียนอะไร สุดยอดเลย ยินดีด้วยนะ ชีน่านี่ ว้าว congratulations ขอบคุณนะคอเลตเอาละ ตอนนี้เราก็ไปหายูนิคอร์นได้แล้ว บางทีเราน่าจะรักษาคอเลตได้ด้วย ใช่ เครทอส อะไรเนี่ย มันบอกว่าทำไมนายถึงมีความรู้เรื่องนี้ได้ล่ะ มันบอกฉันก็รู้มานิดๆหน่อยๆน่ะ อ๋อ เข้าใจแล้ว โอเค เราได้อะความารีนมาแล้วนะครับ ชีน่าเรียนรู้ผนึกแห่งน้ำ ชีน่าสามารถ summon นะครับ อัญเชิญน้ำได้ โอเค เราออกไปถึงเวลาแล้วนะครับ ที่เราจะไปช่วยไอ้ยูนิคอร์นแต่ตอนนี้ผมรู้สึกไม่สบายมากๆครับ อยู่ๆก็ไม่ สบายขึ้นมาเฉยเลย
This is gonna be a piece of cake.
โอเค งั้นเดี๋ยวมาต่อกันวันหลังดีกว่าครับ เดี๋ยวผมออกไป save แล้ว
Let's get out of here.
ก็เจอกัน
Gotta know when to go.
part หน้านะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ